สวัสดีครับท่านผู้ชม PAKTHONGCHAI Channel นะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาชมโครงการโคก หนอง นาของคุณสุจินดาคองกิ่ง ซึ่งเราได้มาถ่ายทำแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เริ่มทำโครงการใหม่ๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าโครงการที่คุณสุจินดา ได้ทำเอาไว้นั้น ผลเป็นอย่างไรแล้วนะครับ ได้ได้ผลเป็นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับว่า มันจะแตกต่างจาก วันนั้นที่เรามาถ่ายทำครั้งแรก ขนาดไหนนะครับ ครับเชิญชมต่อครับ ครับจากวันนั้นนะครับที่เรามาถ่ายทำครั้งแรกก็ต้นไม้ก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ ยัง ไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่ม มีต้นไม้ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ โดยเฉพาะ กล้วยนะครับ กล้วยก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ มีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ต้นไม้อย่างต้นมะฮอกกานีนะครับ ตอนที่มาปลูกต้นเล็ก ๆ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ โตสูง เลยหัวแล้วนะครับ ต้นแคนะครับ ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ตะไคร้ นะครับ น้ำก็เต็มสระเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณสุจินดาก็ มีผลงาน ผลผลิตนะครับที่ออก จำหน่ายก็จะมีจำพวกปลานะครับที่จับอยู่ในจับในสระนะครับ แล้วก็ ผลไม้ผักต่างๆนะครับอย่างกล้วย นะครับ แล้วก็พวกตะไคร้ นะครับ หัวปลีอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ขายได้แล้วนะครับ นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปนะครับนะครับก็จะมีการปลูกผัก ต่างๆนะครับอย่างเช่นพริก นะครับก็ปลูกไว้บน คันนาทองคำนะครับซึ่งคุณสุจินดาได้ เล่าให้ฟังในวันที่มาถ่ายทำครั้งแรกนะครับ กล้วยก็ตกเครือเยอะแยะเลยนะครับ นะครับตะไคร้ ต้นไม้ยืนต้นอย่างต้นประดู่นะครับ ในพื้นที่โครงการนะครับก็จะเป็นการทำเกษตรอินทรีย์นะครับปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกทั้งหมดนะครับ แต่ว่ารอบข้าง ที่ชาวบ้านเขาทำอยู่ก็ยังเป็นเคมีอยู่นะครับ นะครับในคลองไส้ไก่นะครับก็ จะเห็นนะครับปลาขึ้นมา เล่นน้ำ เยอะแยะเลยนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเอาไว้สำหรับจับปลา นะครับขายได้ด้วยนะแล้วก็น้ำก็ไว้รดต้นไม้ได้ ครับ รอบโครงการก็จะมีคลองไส้ไก่นะครับโดยรอบเลยตรงจุดนี้นะครับจะเป็น ข้าวนะครับ หว่านข้าวไปแล้วนะครับ จากการสอบถามคุณสุจินดานะครับบอกว่าข้าวแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ลงข้าวกขหกนะครับ ข้าวกขหก กำลังงอก สวยงามเลยนะครับ นะครับโอ้โหต้นสัก งามนะครับโตเร็วครับปีเดียวนะนี่ นะครับ ต้นสักปีเดียว สูงมากเลย มะนาวก็ โตแล้วครับ น่าจะได้เก็บผลผลิตแล้ว มะละกอครับ อืม ได้ตรง ไม่ ครับคุณ จินดามาพอดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวขอขอสอบถามสักนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้นี่ เก็บผลผลิตทุกวันหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้นะคะเก็บทุกวัน
เก็บทุกวัน
แล้วก็ถ้าเป็นกล้วยก็จะสูง
นะครับ
ค่ะ
เออสูงถ้าเป็นกล้วยทุกอาทิตย์แต่อย่างอื่นก็จะมีพวกตะไคร้พวกอะไรเนาะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะเป็นที่ต้องการ
อืม อืม
เบื้องต้น
ก็ได้ออกทุกวันนี่ขนาดปีปีแรกอะเนาะ ปีแรกก็ต้นไม้ผมมาวันแรกผมมันจะโตขนาดไหนเนาะปีแรกพอมาเห็นโอ้ มะฮอกกานีอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออสักเงี้ย สูงริ้วเลยท่วมหัวเลย นะครับ
ก็ รอบแรกตะไคร้ที่เราปลูกตามหลุมนะคะเอาออกไปสองตัน
เอาไปเอาไปสองตันละ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือรอบรอบใหม่
อันนี้รอบใหม่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็เราก็ตีคะน้าเพิ่ม
อืม
ตรงนั้นเราก็จะปลูกตะไคร้
ครับ
แล้วก็ปลูกมะพร้าว
ปลาละกี่รอบแล้วปลา
ปลาลงลงไปรอบเดียวค่ะ
รอบเดียวเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็จะมีประชากรเพิ่มมา
อืม
กบ
กบ
เยอะมาก
เออกบมันมันอยู่เพราะว่ามันมันไม่มีเคมี
ใช่กบเยอะมาก
นะครับ อืม
มีอยู่ที่บ้านมีสามสี่ตัวตัวใหญ่
ครับมันมันไม่มีเคมีมันก็มาอยู่ เนาะเพราะว่าแล้วแล้วอีกอย่างคือเดี๋ยวนี้บ้านเราไม่ค่อยไม่ค่อยจับกบกันละ มันก็เลย แล้วก็บริเวณรอบข้างเนี่ยมันจะเป็นเขาทำเคมีมันก็อยู่ไม่ได้มันก็จะมาอยู่ตรงที่ไม่มีเคมี
ใช่ ลงเพิ่มไปอีกก็เป็นหอยหอยขม
หอยขม
ใช่
เออ
ได้หอยขมลงเพิ่ม
ครับ
เพิ่งจะลงเลี้ยงได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้
ก็ถือว่าโอโอเคเลยถ้าอย่างนี้นะครับใครที่ คิดอยากจะทำนะครับใครที่คิดอยากจะทำโคก หนอง นาแล้วยังลังเลนะครับว่ามันจะทำแล้วจะได้ผลอะไรหรือเปล่านะครับก็ดูตัวอย่างได้นะครับว่า ตอนนี้นะครับ อยู่ได้นะครับอยู่ได้จริงๆเพราะมีเงินเข้าทุกวัน มีข้าวกินจากในนานะครับพอเก็บเกี่ยวข้าวมามีข้าวกิน มีอาหารมี กุ้งหอยปูปลา มีผัก ไม่ต้องใช้เงินเลยครับซื้อแต่น้ำปลา
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงแค่นั้นแหละครับ เนาะเออสบายเลยแบบนี้เนี่ยอยู่ได้สบายครับบ้านเราไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายถ้ามีขอมีที่ สักหน่อยนะครับ อยู่ได้นะโคกทำโคก หนอง นาเนี่ยนะครับ
ตอนนี้พื้นที่ของเราข้าว ทำข้าวประมาณสี่ไร่ใช่ไหมคะเราจะเน้นเป็นทำข้าวเหนียวกับข้าวที่เพื่อสุขภาพค่ะ
ทำข้าวสีอะไร อ๋อ
ข้าวเหนียวนาปังรอบที่แล้วนะคะทำประมาณไร่หนึ่งค่ะได้ผลผลิตมาห้าร้อยกิโล
อืม
สุจินดาก็แปรรูปเองขายเองค่ะแล้วก็ขายกิโลละสามสิบบาท
ขายเอง
คือตั้งใจว่าอยากจะทำข้าวที่มันขายให้มันได้ตันละหมื่นหรือสามหมื่นประมาณนี้ค่ะ
อืม อ่า
แต่ถ้าเราไปขายรอบนอกค่ะตอนนี้มันอยู่ที่ข้าวธรรมดาทั่วไปก็หกพันหกพันเนาะ
อืม
ลงทุนก็สี่พันมันไม่คุ้มอะ
อืมใช่ใช่ใช่
เราอยากให้เขาหันกลับมาทำตรงเนี้ยพื้นที่เราอาจจะเล็กแต่เราทำได้สองครั้ง
ใช่ ใช่ คือทำทำน้อยแต่มันได้เยอะอย่างเงี้ยมันได้ผลผลิตถึงมาได้ผลผลิตน้อยแต่ว่ามันเวลามันขายมันจำหน่ายมันได้เยอะเพราะว่าเราจำหน่ายเองแล้วก็เราเป็นข้าวอินทรีย์เราจะขายแพงขนาดไหนเขาก็มีคนซื้ออยู่
ใช่ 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 ตอนนี้ ผลตอบรับดีค่ะไม่ไม่พอขายค่ะ
เออนั่นน่ะสิเอา
<laughs> ข้าวเหนียว
กิโลสามสิบบาท มันถูกเพราะว่าปกติข้าวที่เขาทำข้าวข้าวเคมีน่ะข้าวเหนียวมันก็กิโลสี่สิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทแล้วใช่ไหมล่ะเราขายสามสิบโอ้โหใครเขาก็แย่งกันซื้อ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมล่ะครับ
เราอยากให้เขากลับมามองตรงนี้พื้นที่แค่นี้เราทำเราขายกิโลละสามสิบเราขายข้าวตันละสามหมื่นค่ะ
อืม ใช่
ถ้าเราทำข้าวธรรมดาก็ตันละเจ็ดพันเต็มที่
ใช่
มันจะแตกต่างกันนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็ได้สุขภาพด้วยค่ะเราไม่ต้องทำเยอะค่ะ
อืม
ทำแค่เนี้ย
ทำแค่ตามกำลังเราทำได้นะทำแค่ทำไหวก็พอ
ใช่ เราก็มีรายได้อย่างอื่นที่เพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ ทุกวันนะมันก็ออกทุกวันมีนั่นมีนี่เดี๋ยวก็เก็บนะที่นี่ผมเห็นบวบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็เก็บได้อีกแล้วนี่เก็บขายได้อีก มีไอ้ตรงด้านที่กระท่อมตรงนั้นก็มีอะไรนะตัวผู้อีกนี่ก็เก็บได้ทุกวันเนาะ
ตัวปูแล้วก็ต้นก็จะลงหอมไว้
อืมนะ
หอมกับผักชีลงไว้แบบ
ครับ
ส่วนมากก็จะตามที่เขาสั่ง
ใช่
คนในบ้านสั่งเราก็จะเก็บไว้ให้
อืม ถ้าเราเรามีน้ำเนาะเรามีน้ำมันก็สบายทำอะไรก็ได้ จะปลูกอะไรก็ได้
ก็อยากจะเห็นอย่างรอบนี้ทำข้าวนาปีใช่ไหมคะ
อืม
น้ำมาเยอะมาก ทุกคนพยายามระบายน้ำออกหมดเลยค่ะ
อืม
หลังจากระบายน้ำเสร็จปุ๊บ ข้าวเริ่มตั้งตัว
อืม
จะเอาน้ำที่ไหนคะเพราะฝนทิ้งช่วง
ใช่
ข้าว แต่ถ้าเป็นพื้นที่เราเราจะเก็บน้ำไว้ค่ะ
อืม
น้ำมาเท่าไหร่เราเก็บเก็บให้หมด
ใช่ใช่
หลังจากฝนทิ้งช่วงเราก็ใช้น้ำในพื้นที่ของเรา
ใช่
เราอยากทำให้เป็นตัวอย่างค่ะ อันนี้ใครอยากได้ก็เข้ามาดู
อืม ใช่ครับเขาจะได้ อ่าเดี๋ยวเขาเขาใครเขาอยากดูงานอยากดูตัวอย่างก็ให้เขาเข้ามานะครับจะได้ทำให้มัน เป็นให้ให้คือให้มัน อยู่ได้จริงๆไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเหมือนเมื่อก่อนนะครับทำมากเมื่อก่อนทำมากก็หนี้มากทำน้อยก็หนี้น้อย แล้วก็ไม่พอกินนะทำมากก็หนี้มากเหลือ คือไปกู้มาก็เงินส่วนที่กู้นะเอามาใช้บ้างเอามา ลงทุนบ้าง คือถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินเพราะว่าไม่ไม่ไปกู้เงินเขาไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าทำเราทำตรงนี้เนี่ย คือเราก็กินอยู่ใน ที่ของเราก็สบายสบาย
บางคนช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะโควิดสิบเก้าเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยคือไม่ได้เลยค่ะมันมันมันอันตรายมาก
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่เราออกไปไม่ได้ อ่า
เราสามารถที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
ใช่เราอยู่ได้ไม่เดือดร้อนเลยคนอื่นเขา
ค่ะ
คนอื่นเขา
เรามีข้าว
เออคนอื่นเขาเดือดร้อนเออ
เรามีปลาเรามีผักเรามีผลไม้ในพื้นที่ของเราเอง
ใช่คน อ่าคนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะว่าเขา บางคนเขาอาจพึ่งเงินเดือนอย่างเดียวพองานไม่มีงานไม่มีก็จบเลยใช่ไหมงานไม่มีจบเลย
ระยะยาวนะคะ
อืม
ไม่มองแบบไกลๆอะค่ะ
อ่ามันตลอดชีวิตนั่นแหละถึงลูกหลาน
มันสบาย สบายไปหน้า เมื่อก่อนรอบที่แล้วที่เข้ามานี่หนูยังอยู่ในแพใช่ไหมคะ
อ่าใช่
มารอบนี้นอนอยู่ใต้
ใช่สบายแล้วไงทีนี้เออรอเก็บผลผลิตเนี่ย
เถียงนา
ใช่ไหมล่ะ นานๆก็ถ้าทำแปลงทีหนึ่งเวลา แปลงเริ่มเสื่อมโทรมแล้วก็ปรับปรุงมันใหม่แค่นั้นเองแต่ทีนี้ก็รอผลผลิตอย่างเดียว เออ ดีดีดีอ่ะเดี๋ยวไปเดินดูต่อ
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ก็จะมีเพิ่มมาหลายส่วนเลยเก็บ
ครับครับ ครับ แปลงสมุนไพรต่อต้านโควิด นะครับ กระชาย ทางนี้ก็บวบนะครับบวบหอมเต็มเลยนะครับกำลังออกดอกออกลูกนะครับ เดี๋ยว
ยาวไป
นะครับนี่กระเจียวนะครับกระเจียว กระเจียวเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมมันมีดอกมันกินได้ แล้วก็ ต้นมันไง หัวมันเนี่ยก็สามารถที่จะ ขายได้อีกขายเอาไปให้เขาขยายพันธุ์ทำพันธุ์ต่อ ได้หลายอย่าง เนี่ยดูฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ต้นเล็กๆเนี่ย
เขากินได้นะพี่โดเปิดได้เลยเปิดดูได้พี่โดเปิดได้เลย
ติดลูกหมดแล้ว นี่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  นี่ติดลูกแล้วครับ
เก็บได้เลยพี่โยพี่ก็เก็บกินโลด
เดี๋ยวยังไม่แก่ดีอันนี้เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมันเป็นฝรั่งอะไรกิมจูหรือเปล่า
ตัวนี้เป็นกิมจูจ้ะ
อืมกิมจู
กิมจู ได้กิ่งพันธุ์มาจากสวนน้องบี
อืม อ๋อนี่กระชายครับกระชาย
ปลูกในร่ม
อืมก็จะปลูกบริเวณแถวร่มร่มกล้วยนะครับเพราะว่ากระชายก็จะชอบบริเวณที่เป็นร่มแดดร่มลำไรหน่อยนะครับ อืม ไป
ใหญ่ๆจ้ะมันจะยาวมันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆ
เรื่อยๆใช่ไหม ครับอันอันนี้คุณสุจินดาบอกว่าเป็นพริกเครือนะครับพริกเครือก็คือพริกที่มันจะแตกกิ่งแตกก้านแตกกอใหญ่ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีอายุยืนนะครับต้นใหญ่
สามปี
อ่าสามปีสี่ปีนะครับเก็บได้ตลอดนะครับแล้วก็รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับพริกชนิดนี้ เผ็ดมาก สำหรับนาแปลงนี้นะครับจะเป็น ข้าวหอมมะลิดำนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิดำ ซึ่งเป็นเทรนที่ คนกำลังนิยมนะครับข้าวสีดำสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีธาตุเหล็กสูงนะครับ แล้วก็จะขายได้ราคาดีนะ ทำแค่ ไม่กี่ไร่ก็ได้เงินมาก พอๆกับทำหลายไร่นะ
มีดอกไม้เขาให้ดอกไม้มา
อืม
เพื่อนให้มา จับดูกบ
กบครับกบกบกบ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ กบนา กบนา